กางปีกสมดุล พกพินบินไป เลียงร้อย มาลัย ร่วมก่อประสาน ดูแลเกื้อกูล ทัดโทบันดาล สวรรค์วิมาน สัมพันธ์รักวิวา สวัสดีครับ ผมนายเตวายมะนะครับ ในโอกาสที่พี่บอลกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็พี่เล็กนะครับ พี่ชายที่ แสนดีแล้วก็พี่สาวที่แสนสวยทั้งสองท่านนะครับ ทั้งสองท่านนี้ก็ตกลงปรงใจนะครับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับ อย่างไรผมก็ขออวยพรใน พี่ๆทั้งสองท่านนะครับ หากันไปโดนๆแล้วก็มีความสุขหลายๆนะครับ ให้ชีวิตประสบความสำเร็จในทุกๆส่วนทุกๆด้านนะครับ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ผมนายเต้วายมะนะครับ ในโอกาสที่พี่บอลกาฬสินธุ์แล้วก็พี่เล็กนะครับ พี่ชายที่แสนดีแล้วก็พี่สาวที่แสนสวยทั้งสองท่านนะครับ ตกลง มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับ ผมก็ขออวยพรให้พี่ๆทั้งสองท่านนะครับ รักกันไปนานๆ มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้ ชีวิตนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองนะครับ สวัสดีครับ